สีเขียวนะคะ วีจิได้สีเหลืองอ่ะ เก่งจังเลย แล้วสีอะไรสีเหลืองอีก
ไอไอ
อืมเดี๋ยวพี่อ้อยทำค่ะ อืม
อ่ะใช่ใช่
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อพี่อ้อยทำผิดขอโทษค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะ จี เก่งจังเลย
ไอไอ
อืมสีอะไรคะพี่อ้อยให้พี่อ้อยร้อยสีอะไรคะ
สีเขียวดีดี
สีเขียวค่ะจี
ให้
วีจิสีอะไรคะ
ให้
สีเหลือง เก่งจังเลยค่ะ
เอา
ใส่สิคะดึงลงมาค่ะอืม
อ๋อ
โอเคเก่งมากค่ะ เก่งจังเลย
เอา
เก่งมากค่ะ
<laughs>
เก่งค่ะเก่งเก่งอืม อืมวีจิสีเหลืองนะ วีจิสีเหลือง เก่งจังเลยค่ะ
เอา
เอาดึงลงมาสิคะ ดึงลงมาค่ะ เก่งค่ะ สีเหลืองนะสีเหลืองนะ
ว้าว
เก่งค่ะเก่ง เก่งมากค่ะ นี่ อ่า เก่งจังเลย
ไอไอไอ
ค่ะ นี่ วีจิต้องนับด้วยนะคะว่ามีกี่อันร้อยเสร็จ
เจ็ด
สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวค่ะไม่ใช่ต้องให้พี่อ้อยหนูต้องเอาสีเหลือง เก่งมาก อืมนับที่มีกี่อันวีจิจับตรงนี้วีจิจับตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะจับอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่นี่นี่ วีจินับที่มีกี่อัน นี่ <laughs> สนุกไหมคะ
ไอไอไอ
โอ้ยหลุดเลย อืม ทำ ทำนี้
ไอไอจับไอจับ
อ่าหนูจับค่ะ อืม
เอา